โอเคครับผมวันนี้เราก็อยู่กับบังอีกแล้วนะทุกคนนะวันนี้บังก็จะพาทุกคนมาลุยกันที่เกม พระพิฆเนศนั่นเองนะผู้ชมนะด้วยงบ 2,900 นั่นเองนะครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้ บังจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆเล่นหนูทุกคนเล่นตามหรือสำหรับผู้ชมช่องของบังใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ให้บังกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับมาวันนี้ก็มาด้วยงบ 2,900 แต่เต็มที่นะบังจะเล่นสักประมาณ 1,900 ให้ทุกคนแล้วกันนะพอจะเหลือไว้ 1,000 ไว้ทำอย่างอื่นด้วยนะผู้ชมนะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าอันนี้คือ <laughs> ยังไงอะคือคิดไว้ก่อน บังคิดไว้ก่อนอะประมาณนี้นะพวกเองนะทุกคนนะก็คือเราผมไม่รู้หรอกว่ามันจะได้หรือจะเสียอะไรประมาณนี้นั่นเองนะผู้ชมนะก็อยากไต่ตองหรือว่าอะไรให้มันให้เรียบร้อยหรือว่ารอบคอบประมาณนี้นั่นเองนะครับผมปะ มาดูดิว่าจะเป็นอะไรมา คือก็เอาใจช่วยหน่อยแล้วกันอะเพราะว่าหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมันก็ น่าจะยังยากอยู่อะในการเล่นตลอดทุกวันนี้นะผู้ชมนะค่อนข้างที่จะยากครับ ต้องมีจังหวะดีๆซื้อดีๆทุกอย่าง สวยครับ สวยครับ ต่อไหมโอ้สวย มา750ครับผู้ชม เต็มที่ก็นั่นแหละที่พูดไปก็คือ 1,900 แค่นั้นถ้าเสีย <laughs> เคยทำมา ในประมาณ 1-2 คลิปแล้วแหละในช่องบังนะผู้ชมนะมาแต่รอบนี้ขอกลับมาทำเถอะในรอบประมาณ2อาทิตย์ได้อะเอาจริงเกือบ2อาทิตย์ได้ครับไป สวย ไม่สวยอะไรอย่างเงี้ย สวยต้องคู่กันนะ โอ้โหไม่คู่กันก็งามไส้ดิครับ ไม่คู่กันมันจะได้น้อยนะครับคูณมันจะมาน้อยมากครับ ประมาณนี้ คู่กันคิวนะ ยังจับจังหวะเกมไม่ถูกครับตอนนี้ผมอะ <laughs> ต่อหน่อยดิลูก100 กว่าบาทไม่คุ้มโอ้ยโอ้โหวายอย่างเยอะครับผู้ชม วายอย่างเยอะนะครับแต่ตัวถูกมาก โอ้โห มันไม่เปลี่ยนไม่ตรงกันเว้ยมันเลยก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะยากนะ ไม่เป็นไรไม้แรกครับ เราต้องแก้ไม้ที่2นี่แหละให้ได้นะ จริงๆแล้วอะ ไป ต้องเริ่มครับผู้ชมเริ่ม เจ สวย อย่าเกลือเถอะลูกขอละไม่ไหวแล้วหนักมากช่วงเนี้ย ไม่ไหวจริงๆอย่าเกลือเลย ขอละเจคู่มาโอ้โหไม่ตรงไม่เคยที่จะตรงกันเลยเว้ยเฮ้ย ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวไม้เดียวไม้เนี่ยไม้สุดท้ายละถ้าไม่ได้ก็ผมจะไม่ล้างเบ็ดนะ ไป ไม้เนี่ยไม้สุดท้ายผมจะไม่ล้างเบ็ดนะ วัดกันไปเลย ไป ถ้ามันจะขนาดนี้ก็ให้มันไปเถอะจริงผมพูดเลยถ้ามันจะขนาดนี้ก็ให้มันไป10คู่มา ตัวถูกชิบหายเลย โอ้จะเปลี่ยนคู่กันได้แล้วก็มาได้ตัวที่มันถูกๆโอ้โห ตาย เฮ้ยยากเว้ย ก็ เป็นอย่างที่เห็นแล้วนะทุกคนนะคือ เราต้องหยุดนะครับในกรณีอย่างนี้ก็คือ3ไม้ที่ไม่ได้อะไรเลยแนะนำก็ควรพักผ่อนนั่นเองนะทุกคนนะไม่ต้องทะลึ่งไปตามมันอะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับผมโอเคครับผมต้องขอย้ำไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้บังจะทำเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะจ๊ะแล้วก็ไม่แนะนำให้เด็กๆและหนูทุกคนเล่นตามดื้อสำหรับเข้ามาชมช่องของบังใหม่นะครับก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดถูกใจคลิปนี้ให้บังกันด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมขอบคุณครับ